แต่ถ้าท่านใดเจอกระรอกบินกรุณามาคืนด้วยนะครับของผมหายไปแล้วกรงเล็กๆนะข้างในกรงมี3ตัว
พี่น้องครับปรบมือต้อนรับ
ตบมือ
แรงครับของ เจ้าพ่ออินทรีครับ
อันนี้เราเป็นแชมป์ลำดับที่2นะครับของจังหวัดสุรินทร์ผมแข่งขัน5คณะนะครับผมได้ลำดับ2คือลูกนั้นอ่ะไฟมังกรผมดับไม่งั้นผมได้แชมป์อันดับ1ลูกทีมไปเตะปลั๊กไฟเรียบร้อยเลย โดนตัดคะแนน แชมป์ จังหวัดสุรินทร์ปี 2565 ปีที่แล้วเองผมแข่งมาเนี่ยมันไฟดับแล้วไฟหลุด เนี่ยอย่างนี้ครับวันนั้นนี่ผมแข่งเหตุการณ์นี้เลย ผมเลยตกได้อันดับที่2ไม่งั้นเป็นแชมป์ไปแล้วปี 65ดูสายไฟด้วย ถ้าใช้สายไฟยาวกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะไฟมีการเคลื่อนไหวมันจะเกิดกระแสไฟฟ้า เดี๋ยวตอนมังกรลงเสาก็เดี๋ยวทุกท่านเข้าแถวตรงโต๊ะเหมยนะครับถ้าใครอยากรอด ปี 2562 ผมตกไม้กระบอก 17 เมตรนะครับ มีแผล ไม่บวมไม่ช้ำไม่ตาย งานทอดกฐินวัดไผ่เงินนะครับสาธุประดิษฐ์ตอกจัน วันนั้นผมตกไม้งานกฐินคนเป็นหมื่นเลยเขาเรียกว่าผมตายครับแต่ไม่ตาย รอดมาได้ทุกวันนี้ ความสูง 17 เมตรนะครับผมเล่นบนหอนะครับไม้กระบอกสูงกว่านี้2 เท่านะครับ ผมตกมาไม้หักแต่ไม่อายุถึงเกือบ20 ปีซึ่งผมไม่เคยเปลี่ยนเลยเพราะว่าเราอยากให้ความ บารมีของเขาอ่ะเจ้ามาหลายเจ้าทั่วประเทศไทยเป็นหมื่นหมื่นครั้ง ก็คือว่ามันมีพลังผมถึงอยากให้ทุกท่านมาลอดท้อง เพื่อ จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเองนะครับ สำหรับผมตั้งแต่แสดงมังกรมาเนี่ยชีวิตไม่เคยตกต่ำเลยถึงจะไม่รวยแต่ก็ไม่เคยเงินขาดมือถ้ามังกรกัดหางนะครับคือว่ามังกร มันจะมีความคึกคะนองกัดหางเล่น และส่วนท่านี้คือท่า อะไรครับจำไม่ได้แล้ว มังกรสะบัดน้ำ ท่านี้คือท่ามังกรสะบัดธรรมนัสลูกเจ้าพญา โอเค พร้อมพร้อมพร้อม ไป ไฟอาจจะติดไม่ครบนะเพราะว่าเรามาเย็นมากเลยเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะครับถ้าได้เงิน เดินขึ้นไปกระโดดโชว์ทานเลยดิถูก เฮงๆนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับ นะทอง ถ้ามางานวันเกิดท่านผมก็ ยินดีนะครับ แล้วแต่ท่านสสเดี๋ยวผมมาร่วมอวยพรให้ด้วยได้ครับ ก็ต้องให้ท่านนายกงสิ่งสำคัญทีกงเปรียบเสมือนพ่อแม่นะครับจำไว้นะครับทีกงเนี่ยสำคัญที่สุด ใหญ่ที่สุดในศาลเจ้า อ้าวท่านสสอาตายท่านสสจะให้อั่งเปาอีกแล้ว กลับหลังหันท่านสส
ครับ ของมังกรพ่นไฟครับนะสวยงามมากครับนะ ครับ